ทุกคนเตรียมรับมือ เป้าหมายอยู่ข้างหน้า ตัวนี้น่าสนุก ฉันขอลองของหน่อย อายะเก่งไม่เบาเลยนะ เอาละมาเริ่มปาร์ตี้กันเถอะ ดูซิว่าแกจะทนไหวแค่ไหน อีธาน คอยบังช่องโหว่ให้พวกเราด้วย เล่นแรงไปหรือเปล่า โอ้โห หัวมันแทบระเบิด ดีมาก ทุกคนเดินหน้าต่อ เซอร์ไพรส์ ของขวัญชิ้นใหญ่ ทุกคนหมอบลง บอกแล้วอย่ามาซีเลงเดี๋ยวสู้ลิง จบเรื่องกันสักที เอ๊ะ ว่าแต่นี่แค่ตัวแรกใช่ไหม